เกม Minecraft เอาชีวิตรอด EP 5 ครับ วันนี้ก็อยู่แมนยูเหมือนเดิม
โลสวัสดีครับ อยู่กับ Minecraft แล้วก็อยู่ในเกม Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะ โอ้โห ได้สูตรพี่แท็กมาใช้แล้วนะครับ จังหวะ โอ้โหแหลกแบบโคตรแม่นะฮะ ผมได้ไปยืน นี่ไงไข่
โอ้แหลก
แหลกมาก บอกไว้ก่อน ดูไก่ดิ แล้วต้องฆ่าวัวทิ้งด้วยเนี่ย เดี๋ยวไป เก็บของ
ฆ่าหมูไหมหมูมันอยู่ในฟาร์มไก่
ก่อน ก็ได้นะ เดี๋ยวฆ่าวัว
ต้องตีอย่างระมัดระวัง
วัวนี่ตีหมดเลยก็ได้วัวเนี่ยแต่ไก่ไม่ต้องไก่ เดี๋ยวจะปล่อยไก่ เดี๋ยววันนี้เป็นวันปล่อยไก่แห่งชาติ <laughs> เราจะทำฟาร์มไก่อัตโนมัติกันนะฮะ โอเค ตอนนี้ขอฆ่าวัวก่อน
ไปเดี๋ยว รอเก็บไข่อ่ะ
เพราะว่าวัวมันเยอะมาก แล้วไก่ก็เยอะเหมือนกันครับผมไปยืน AFK มาแบบโอ้โห แต่ตอนเนี้ยได้โอเควัวพอละ
<laughs>
เหลือไว้หน่อยก็ดี
ไข่เต็มคลัง
ใช่ไข่เต็มคลังอยู่ของละ
<laughs>
ไม่ได้โกงนะครับ บอกไว้ก่อน มันเต็มจริงๆครับ
อ้าววัวเหลือแค่นี้เองอะ เหลือ 4 ตัว
วัวใช่ก็ฆ่ามาแล้วไง เดี๋ยวดูไก่ก่อน โอ้ไก่เต็มเลย กูจะทำยังไงกับไข่มันดีเนี่ย เดี๋ยวเริ่มทำฟาร์มกันเลยก็แล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวขอเข้าบ้านก่อน
โอเค โอ้ยฟ้าใจเย็น
ฟ้ามาแล้วมึง
โอ้ยแหลก แหลกมาก
render เปิดไหมปะ
โอ้ยแหลกมากแหลกมาก
กูเปิดนิดหนึ่งปิดไหม
ปิดก็ได้ มันแหลก เดี๋ยวมันต้องเตรียมอะไรบ้างนะ ลืมเดี๋ยว โอ้ยโทษที จะเดินตัดมาก redstone มาสักนิดโอ้โหลมครับจังหวะนี้
โห
โอ้โห เราจะ cast ได้นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ
ไปแค่ในบ้านเถอะ
ถังลาวาหนึ่งอัน cast ในบ้านยังไม่ได้ยังไม่ได้เดี๋ยวเราดูก่อน ดูสถานการณ์กระจก2อันนะ แล้วก็ hopper 2อัน กล่องอันเดียวพอ dispenser 2แล้วก็ redstone torch มาสักหน่อย แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้มาสักนิด เราจะเป็น cobblestone แล้วกัน โอเค แล้วก็
อ้าวสเต็กในเตา2 อัน
redstone comparator ยังไม่ได้ทำเลย มันใช้อะไรบ้างนะ ใช้ nether quartz เหรอ
ไม่รู้
ซึ่งเรายังไม่เคยไปอันนั้นเลย
โอ้โห
ยังไม่เคยไป nether เลย โอ้ยฟ้าร้องฮะ โอเคครับคลิปนี้
และในเกมแม่งก็ฝนตกด้วย
ในเกมก็ฝนตกฮะ โห แล้วผมขอจบไว้ก่อนตอนนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าฟ้า ไม่รู้ว่าเป็นเหี้ยอะไร หรือจะ cast ต่อก็ยังไม่รู้เลยนะฮะ cast ต่อดีไหม
แค่ต่อก็ได้ไม่งั้นแม่งลบคลิปทิ้งเลย
ต่อไปเลยเนาะ ต่อไปเลย ต่อไปเลย โอเค ต่อไปเลย ต่อไปเลยก็ได้ เราไม่จบฮะ เดี๋ยวขอปิด render โอ้โห render ปิดสุดๆแล้ว ไก่จ๋า นายเป็นอิสระแล้วพวก ไปเลย รู้สึกว่านายอยู่นี่ทำให้เรา lag มากเลยนะ นายมีประโยชน์แล้วพวก
มึงปล่อยไก่เลย
ใช่ นายมีประโยชน์แล้ว ไปเลย ไปเลย มัน lag มาก
ฆ่าไก่แม่งล็อกเนี่ย
ไม่ต้อง ไม่ต้อง เดี๋ยวมันไป โอ้โห โอ้โห มันปล่อยไก่แห่งชาติ
ไก่เต็มบ้านฮะ
ไป ไปไปไป นายเป็นอิสระแล้วโอ้โหเดินเต็มบ้านเหมือนพี่เต้ค่ะจังหวะนี้
<laughs> เฮ้ยสองตัวนี้ไม่ไปตี เออไปละ
ไปลงเหมืองนอกรอบมาโอเคไปให้หมดเลย
ไปสิ
ไปเหลือไว้สักนิดก็ได้ <laughs> เฮ้ยไม่ต้องคงไม่ต้องเหลือแล้วแหละเดี๋ยวไปเอาดินมาก่อนโอ้ฟ้าร้องครับ คุณผู้ชมก็ต้องขออภัยกันด้วยนะฮะ
เดี๋ยวไก่ มันไม่อยากไปสองตัว
ในฟ้าร้องนะฮะ
เออไปแล้วตัวหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวเราจะ
นี่ไปซะ ไปสิ
เนื้อหมูมาไว้กิน
เอ้า ไอ้เหี้ยแม่ง
แล้วก็เอา
เดิน เดินรอบอันนี้แล้วมันก็ตกมาอีกอะ
ฮะช่างมัน เดี๋ยวเราเอาเดินมาสักหน่อย
ตี
ไก่เยอะมากฮะโอ้โหแหลกมาก
แลกอะ
เดินไปทางไหนเจอแต่ไก่ฮะจังหวะนี้ไม่ต้องมาออกไข่ในนี้ก็ได้ไปเลยนายเป็นอิสระแล้ว ถ้านายอยู่นายอาจจะไม่เป็นก็ได้
ปิดทางขึ้นไหมทางขึ้นไก่
ปิดหมดแล้ว ให้ไก่มันออกไปหมด โอ้ยแหลกโคตรแหลกเลย ตัวไหนเหลือก็ฆ่าไป เพราะว่าไก่เราเต็มหมู่บ้านแล้วตอนเนี้ย เอาดินไม่พอ
อ้าวไข่เอ้ยดินมีอยู่55
โอ้ยไข่เต็มเลยครับทีนี้ เนี่ยมีก็กว้างไป
ไข่อะ
ใช่ มี
ขว้างไปไหนเอาไข่ในกล่องไปขว้าง
กว้าง กว้างใช่ไม่ต้องในกล่องเก็บไว้ในกล่องเอาไว้ทำฟาร์ม เอาแค่เนี้ยที่มันอยู่ข้างนอกเนี่ย โอ้ยแหลกมากฮะท่านผู้ชมโอ้เสียงรถมาอีก
อ๋อ
โอ้ยตายตรงนี้ก็อยู่กันเยอะเหลือเกิน ตาย ตายหมดเลย ตายหมดเลยพวกนายไม่เป็นอิสระแล้ว
<laughs>
โอเค โอเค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 
เดินเก็บไข่ก่อน เดินเก็บไข่เอาไว้เผื่อทำฟาร์มไม่พอ
โอเค พออยู่สองกล่องใหญ่เนี่ยก็สุดยอดแล้วคุณก้องเลย
เก็บไว้เผื่ออีกไง
โอ้ไม่ต้องก็ได้เนี่ยตอนเนี้ย ไปหาดินในบ้านอ่ะ
มีอยู่49เนี่ย
อ๋อ
ปิดให้หมดเลย
ให้หมดเลย
เดี๋ยวกูฆ่าไก่ก่อน
เอาให้หมดเดี๋ยวฟาร์มอื่นไว้ที่หลัง ตอนนี้ขอทำให้ map ลื่นก่อน map ก็ได้โดนลาวาไปรอบหนึ่งนะฮะเพราะผมนี่แหละ <laughs>
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเราจะ เราไม่มี redstone comparator ครับเพราะฉะนั้น เหมือง
อย่างเดียว
ฮะต้องลงเหมืองหา diamond ขุด obsidian อุ้ยแหลก ไก่
จ๋า
แล้วที่สำคัญมันเป็นนี่ด้วยนะ ขอปิด render แบบ
กล่องนี่ต้องปิดไว้ไหม
เออใช่ เฮ้ย โอเคครับโทรศัพท์เรายังไม่มีสัญญาณโอ้ย
อย่างนี้กูละไม่กล้าเล่น
ผมไม่กล้าเล่นแล้วนะฮะโอเคครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเรากลับมาต่อกันอีกรอบนึงฮะสำหรับวันนี้ ก็จบแป๊บนึงเดี๋ยวเรากลับมาต่อฮะตัดต่อฮะ
เดี๋ยวผมกลับมาต่อนะฮะเพราะว่าฟ้าร้องกลัวฟ้าฮะ
กันเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยเมื่อกี้ฟ้ามันร้องนะฮะเราก็เลยหยุดกันไปครึ่งชั่วโมงนะฮะ
โอเคครับมาต่อเลยนะฮะมาเล่นไมน์คราฟต่อฮะ
ก็ไปต่อกันเลย โอ้ยไข่
ไข่ไหน
เต็ม โยนไป
โลลี่ลาดู
แบบไก่ที่เต็มหมู่บ้านฮะวันปล่อยไก่แห่งชาติ
<laughs> วันปล่อยไก่แห่งชาติ เอาอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราเนื้อวัวไป ทำของกินก่อนก็ได้นะฮะเดี๋ยว เนื้อวัวอยู่ไหนหมดเนาะนี่ไง ส่วนหนังมันก็เก็บไว้ฮะ ส่วนเนื้อมันก็เผาเลย
เดี๋ยวไข่เก็บไว้ก่อน ได้เนื้อหมูมาสอง
นี่ไก่ก็ โอเคเดี๋ยว สัก2อันก็น่าจะ โอเคแล้ว โอเคเนื้อวัวก็เผาไปเนาะ
เดี๋ยวไก่ไปเพิ่มด้วย
เดี๋ยวเรา จะไป อันนั้นกันนะฮะ
ไปไหน
ไปยังไงนะ จะบอกไงดีวะ
นี่กล่องอยู่นี่
โอเคเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดนะเอาของไว้งั้นแหละกล่องอะ เดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์มไก่กันนะแต่ตอนนี้เราต้องไปลงเหมืองกันก่อนครับ
ไป เอาวางทับไว้เหมือนเดิม
นอนเช้าก่อนก็ได้มั้ง โอเคนอนเช้าก่อน
มึงเปิดสูตรไปเนี่ยเอ monster เหี้ยอะไรอย่างจะไม่รู้
เดี๋ยวก่อน ขอนอนก่อน มันตรง monster ไว้ทีหลังก็ได้
จึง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 
เปิด monster ก่อนก็ได้โอ้เปิด ยังไม่ได้เปิดแล้วโอเคเปิดละ โอเคเปิด monster เอาเป็นไรตายเอ้ยเป็นไรตีโดนตี
เอ้า มึงกดไอตีเมื่อกี้ไง
เอาเมื่อกี้นอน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 
แม่
ไหน
ตีโดนเมื่อกี้
เด้อ
<laughs> เท่เท่เท่
ใช่เลย โอเคไปเดี๋ยว เอาถ่านก่อนโอ้ยจะไปแบบไม่มีถ่าน ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาอาหารด้วย
อาหารไปเลยในกล่องอะในกล่อง อาหารไปหมดเลยละกันสติ้ง ไม้โอเคพร้อม
ทอดมีอยู่48
โอเค
เดี๋ยวเอาของที่ไม่จำเป็นเก็บดีกว่า
อาหารเนื้อวัวเก็บไป dispenser redstone กระจก2อัน copper 2อันลาวา redstone torch redstone torch ดินขนไก่ โอเคแค่นี้น่าจะพอแล้วเนาะเดี๋ยวเก็บ
เฮ้ยบันไดเอาไปด้วย
ให้ไปด้วยบันไดไม่ต้องเอาไปก็ได้
บล็อกดินใช่ไหม
ต้องเอาไปละไปเลย
เดี๋ยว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 
เรา
เก็บ
ต้องมี pickaxe แบบเยอะๆนะฮะ เยอะๆสักหน่อยนะครับไม่ต้องเยอะอะไรมากมายนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำ
ไปทางไหนอ่ะ
อันนี้ไปด้วยนะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ไว้เผื่อเจอ diamond หรือเผื่อเจอ diamond โอเคไป อาหารพร้อมยัง โอเคอาหารพร้อม
พร้อมแล้ว เดี๋ยวขอถือของ โอ้โหมึงเอาเหล็กเลยเลย
โอเค โอ้ยนี่แหละไป ไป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  ไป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 ก็จะเจอ เหมืองอยู่ไหนเนี่ยเหมืองที่ผมลงอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะจ๊ะ อ้าวเหมืองที่ผมลงมันอยู่ตรงไหนวะ นี่ก็น้ำไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวกินอาหารแป๊บ โอเค เดี๋ยวต้องข้าม น้ำเออใช่ใช่มันข้ามน้ำนี่หว่าลืม โอเคพอออกมาจากห่างบ้านครับ ลื่นไหมครับคุณเคจีแนล
ลื่นมากเลยฮะ
โอ้แถวบ้านมันมีแต่ ไก่น้องไก่ของเรานะ
เอาไก่มาถึงนี่เลย
ไก่มาถึงหมดแหละ
อือหือ
มันเดินมามั้ง เพราะผมก็ขนคางไก่มาเยอะอยู่ ขนไข่ไก่มาโยนที่
เอามาโยนข้างนอกอะ
ใช่
เอามาโยนทำไม
แล้วเราจะเก็บไปทำไมโอ้ไม้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวต้องมาตัดให้หมดเลย แต่เดี๋ยวก่อนนี่ไงเหมือง แต่ไม่ใช่อันที่ผมลง อันที่ผมลงอยู่ไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวขอกินอาหารก่อนวิ่งมาไกล
โอเค ยิงท็อตไม่มีอยู่
ฮอตกับผมมีอยู่ครับ
อุ้ยลึกมาก คุณเคจี ลึกไหมไม่รู้ โอ้ยลึกอยู่
โอ้โห
เอื้อ เก็บ
เฮ้ยเดี๋ยวทำเป็นอันนี้ลงไปก็ได้
อะไรอ่ะ โอ้ยเจอถ่านแล้ว
ทาง
เจอถ่านแล้ว ขุดถ่านก่อนละกัน ขอเร่งเสียงเกมหน่อยนะครับเพราะผมไม่ได้ยินเลย
จะทำเป็นทางลงไปอยู่นะ
เกียร์ผมเกือบไม่ได้ยินเสียงเกมนะฮะ
กำลังทำเป็นทางลงไป
โอเค สุดไปเลย โอเค โอเค โอเค
เยี่ยม
โอเค เดี๋ยวเราเปิดกันก่อน นะครับนะ เดี๋ยวเราจะทำการขุดฐานกันก่อนนะฮะ แต่เรามีเหล็กเยอะๆก่อนนะครับ เราทำฟาร์มเหล็กก่อน เราจะขุดแบบรวดเร็วนะฮะ น่าจะเป็น เอ้ย มีเหมืองต่อ คุณเคจีมาดูนี่เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงขอทำทางขึ้นให้อะไรเสร็จก่อนดีกว่า
โอเค ทำทางขึ้นให้ดีๆหน่อยใช่ไหม โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวขอดูข้างล่างนี้ก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้างเว้ย เป็นเหมืองใหญ่อะ พอดีเลยเราต้องการเหมืองแบบนี้อ่ะ พอดี คลิปนี้จะอัพโหลดทันหรือเปล่าเนาะ วันนี้ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โหย เราหาเพชรหาไดมอนด์อยู่แล้วเนี่ย มันไม่มีเลย เกือบตก โอเคเดี๋ยวขุด
ตาย
เหล็กกันก่อน
เอาเจอเหล็กแล้วเลย
ใช่ เจอเหล็กเยอะอยู่ มันก็มีเรื่อยๆแหละเหล็กอ่ะ
เดี๋ยวขอทำทางขึ้นก่อน
ขุดไปแล้วก็ไปเผาแบ่งกัน
ขอทำทางขึ้นก่อนนะ
อ่าฮะ โอเค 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 เราอยู่ในโปรเจกต์
อ้าวเอ้ยตรงนี้ก็มีเหล็กว่ะ เนี่ยตรงทางขึ้นเลย
อ๋อ
กำลังขุดอยู่
เฮ้ย ซอมบี้ มืดแล้วเหรอ เราขอเปิด render หน่อยก็ได้ เพราะว่า อ๋อ ซอมบี้อยู่ในถ้ำ
มันยังมืดนะ
เราเปิด render หน่อยก็ได้นะฮะ เพราะเราไม่ได้อยู่ในเขตบ้านนะฮะ เพราะเขตบ้านมัน lag มาก
อ้าว ขุดลงมาก็เจอถ้ำอีกอะ
นั่นไง คือช่างมันเดี๋ยวเราเข้าไปทีละเหมืองก่อน
บ่อยๆ
เราเข้าไปทีละอันนะจ๊ะ เจอซอมบี้อะคุยกันได้แต่อย่าเจอ creeper ก็พอ เผื่อขุดอยู่งี้ไง สืบตูมจบเลยครับ <laughs> โอ้เป็นเหมืองอีกแล้ว อะไรอยู่เนี้ย วันนี้มันเป็นปัน
วันเหมืองแห่งชาตินะ
ที่เหมืองแห่งชาติ โอ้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 เจเล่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 ตกลงมา
เดี๋ยวขุดทางขึ้นดีๆกันดีกว่า
อุ้ยมันเป็นแบบเหมืองโคตรใหญ่เลยคุณเคจี แล้วเราจะหากันเจอไหมเนี่ย
เจอตรงเหล็กเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวผมลงมาข้างล่างเนี่ย
เจอเหล็กที่แมนยูขุดอ่ะ เดี๋ยวขอขุดเหล็กก่อน
โอเคโอเคโอเค
เหล็กเยอะจริงๆเลยเนาะ
โอเค เดี๋ยวแบบมัน เห็นชื่อไหมเห็นอยู่
เห็นอยู่
เห็นอยู่ก็ถือว่าไม่ไกลกันเท่าไหร่ เห็นนะ
มันเริ่มห่างแล้ว
เดี๋ยวเข้าใกล้
แมนยูเริ่มห่าง
เดี๋ยวน้ำมาจากตรงไหน อ๋อ น้ำมาจากตรงนี้ เห็นแล้ว
เอา อัดเสร็จละไอ้กล้วย
อ่ะสิละ โอ้7 นาทีอยู่เลยเนี่ย อุ้ยลาวา
ตัวอัดสิ
อุ้ย redstone เจอ redstone แล้ว
เย็ด
เยสเค โอ้ยมีหญ้าด้วย
เดี๋ยวขอขุดถ่านก่อนนะ
เดี๋ยวเราจะไปเอา redstone ยังไงเนี่ย เดี๋ยวต้องขึ้นน้ำนี่ไปใช่ไหมเนี่ย
เอาเลตโตนอยู่ทางไหน
นี่ไง ไหนนู่น ทางแกล้งๆมา เฮ้ย ทางแกล้งๆมันทางขึ้นป่าวะ เดี๋ยวเมื่อกี้ เอาเหล็ก เหล็กจ้า
ไม่รู้อะ
เหล็กจ้า
ลืมแล้วเอ้ยแมนยูไปทาง ไกลมากอยู่นั่นนะ แมนยูไปไกลอยู่ชื่อเริ่มเล็กๆละ
อ๋อ งั้นก็เดินตามมา
โอ้โหตกใจหมดเลย
เราจะลงเหมืองแบบเล็กมาก
ซอมบี้มาแล้ว
โหมด hard ไง ต้องเข้าใจ
เฮ้ยเปิดโหมดธรรมดาพอกูจะตาย
easy easy พอเนาะ
เออ
เอา normal ก็ได้
เฮ้ยเอา easy
easy เหรอ อุ้ยชาวบ้าน villager NPC villager เดี๋ยวถือดาบ ถือดาบ ลงไปบวกกับมันหน่อย มีอะไรครับ NPC villager อุ้ย อย่าตีเรานะ
ถือดาบไปหนึ่ง
โอเค โอเค ขุดเหล็กกันต่อไปจังหวะนี้
กูขุดทานก็ไป
โอ้ย มี ทำไมมันมีตรง เหมืองตลอดเลยเนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราขุดฐานก่อนนะฮะ
หมดละ ไปละกู ได้แมนยูไปทางไหนเนี่ย
ทาง ไม่รู้ เดินลงมาใกล้ๆชื่อแล้วก็ขุด ทะลุทะลวงลงมาเลย จะได้เห็นง่ายๆ
โอ้โห จะไปตกตายเลย
ไม่ตกตายหรอก
นี่เจอทางที่แมนยูลงอยู่
โอเค งั้นก็ลงมา
ตกลงไปใช่ไหม
ใช่ ลงกล้อง KG Channel ของเรานะฮะ
เจอน้ำด้วย เดี๋ยวขอขุด
โอเค 100 part เนี่ย สัก part ที่10นี่คิดว่า map lag ละ <laughs> เดี๋ยวเราต้องเล่นให้ได้ฮะ 100 part
เดี๋ยวขอขุดหินขุดอะไรทำทางขึ้นดีๆก่อนนะ
ใช่ นี่ไง redstone กูอย่าเดินตกชนะลาวาเนี่ย คุณเคจีทางน้ำมาไหมนั่นไงว่าเลย
ตกไม่ตายอยู่ ไม่ได้เอามาฮะ
ว่าแล้วเราลืมอะไร
กลับไปเอาไหมฮะ
โอ้ยไม่ต้องไม่เป็นไร เราขุด redstone กันก่อน redstone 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 ขอให้เจอเพชรที่เธอ
อ๋อเดี๋ยวนะทางขึ้นอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
เดี๋ยวค่อยขึ้นเองเนาะ เอาหินปิดรูเลยไหม
นะฮะ เราต้องการหินเป็นจำนวนมากด้วยขุดหินมาด้วยนะเผื่อเราได้เอาไปทำฟาร์มเหล็กไง
โอเคโอเค โอเค ได้กี่ชุดแล้วว่า
แต่ว่าก็หาแร่ไปก่อนแหละ
ได้ 34
เดี๋ยวพวกนี้ไว้ทีหลังก็ได้หาแร่มาก่อน แร่แร่แร่ เดินอยู่ขอบลาวานี่มันเสียวอะไรขนาดนั้น ขอ diamond สักเพชรเถอะสัก3 เม็ดก็จะดีนะ จะเอามาทำเป็นที่ขุด
อืม ใช่ใช่ใช่
เราจะไปขุด obsidian แล้วเราก็จะไปนรกกัน นรกนี่ถ้าไปนี่ลื่นเลยนะฮะ เครื่องคนอื่นเขา lag ของเรานี่จะลื่นนะฮะ แปลกแค่ปะล่ะ
มันกำลังขุดทานอยู่ เอาเลเวล
ง่ายทาน แต่เดี๋ยวก่อนละกันเพราะคานเรายังไม่ ไอ้น้ำเวนเนี่ย
<laughs> ที่ขุดเริ่มใกล้จะพังละ แต่เอามาเยอะอยู่
เอามาเยอะ ไม่เป็นไรงั้นเราเอาไม้มาเยอะนะครับผมเดี๋ยวเราเผาเหล็กทำที่ขุดเหล็กดีๆเลยดีกว่านะ
ผมมาเอาที่ขุดมาเยอะมา6 อัน
อ๋อ มาเยอะเกิน
เยอะไหม เยอะไหม
เยอะอยู่เยอะอยู่
เอามาเผื่อไว้ไง
ก็ในถือว่าขั้นใช้ได้อยู่ ทำทอสกันก่อนฮะจังหวะนี้
มันเหลือ45
อะไรเนี่ยโอ้ยแมงมุมไอ้ spider spider
Spider
spider อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
Spider
อยู่ไหนวะ
สกอร์เปลี่ยน
ไอ้ scorpion มันแมงป่องไม่ใช่เหรอครับ
ใช่
เอ้ยจะตายอยู่แล้วเว้ย
โอ้โห แมนยูไปไกลจังเนี่ย
เห็นชื่อไหม
เห็นเล็กนิดนึง
เห็นเล็กนิดนึงเหมือนกัน redstone อีกแล้ว redstone redstone สายไฟ
เอาทำไมเลเวลไม่เข้าตัว
ช่างมันดิไม่รู้ lag มั้ง อาจจะ lag ก็เป็นนะเอ้ย
เนี่ยเลเวลมันสองลูกเนี่ยมันวิ่งรอบตัว
เราต้องเอา redstone ไปให้หมด
มันผ่านแล้ว
gravel อย่าคิดจะมา ขัดขวางเรา มันนายคิดผิดแล้ว redstone เหลือบล็อกเดียวเนาะอ๋อเหลืออีกบล็อกหนึ่ง โอเคเหลืออีกบล็อกหนึ่งใช่ไหมเราก็จะเอาไปหมดเลยเอา เป็นสูตรง่ายๆฮะวางโอเค แล้วก็
เดี๋ยวขุดหินไว้เยอะๆดีกว่า
ของ KG Channel นะฮะ FPS ตกมากครับคลิปของนายนะ ก็ดูไป
ฮะ
360p กระตุกทั้งคลิปเลยครับมันไม่ใช่ว่าคลิปกระตุกนะคลิปมันลื่นแต่ดูไปปุ๊บมันสะดุด
จริง
ถ่ายแบบไม่ตรงกัน FPS ไม่ตรงกัน ต้องถ่ายสัก240p ถ้าจะถ่ายอย่างเงี้ย ถ้าจะถ่าย FPS ขนาดนี้อะนะ แต่สัก 240p ก็พอแล้ว เราก็เจอทองอยู่แล้วฮะ
อ้าวเจอแล้วเหรอทองเดี๋ยวมาเจอ diamond เจอทองแล้ว
ในบ้านก็มีทองอ่ะ ในบ้านก็เจอก่อนแล้ว
ใต้บ้านน่ะ
ใช่มั้ง
โอ้ยตอนไหนเลเวลมันจะเข้าตัวเนี่ยรำคาญแล้วไอ้เหี้ย
ไหน
เนี่ยมันวิ่งอยู่รอบตัวเนี่ย
อ๋อมันไม่เต็มสักทีไง
เงินตกแมนยูแมนยู101เนี่ย101เนี่ย
อะไร 101
เงินมึงตกอะ
ไหน อ๋อเงินจริงฮะไม่ใช่เงินไม่ครับครับเงินจริงครับเงินจริงโอ้
พัง ซะอ้าวยังไม่พังอีกพัง สิ
ที่ขุดเหล็กไปเลย
พัง เออเยี่ยม
จังหวะนี้ฮะเราไม่เสียดายฮะ ที่ขุดเหล็กไปเลยฮะ มันจะได้เร็วหน่อย มันขุดช้าเกินก็ไม่ไหวนะครับ โอเคโอเคโอเค เราจะไปทางไหนดี อันนี้ก็ลาวาอีกแล้ว
เดี๋ยวขอขุดทำทางขึ้นใหญ่ๆก่อนนะ
โอเคโอเค
โอเค
เดี๋ยวฐานก็เอาหน่อย
ผ่านได้เยอะแล้ว
เดี๋ยวฐานก็เอาหน่อยเดี๋ยวฐานก็เอาหน่อย อะไรเยอะก็ต้องเอาดีไว้ไปทำเพื่อความสว่างให้โลกใบนี้ นี่จ้ะ
นะแก
ถ้าเล่นในคอมมันน่าจะลื่นกว่านี้นะครับนะ พวกถ้าเราถ่ายแบบ 1080p 60 fps นี่ก็ลื่นนะฮะแต่ไฟล์ใหญ่คุณพ่อคุณแม่เลยนะครับใครจะไปถ่ายก็เชิญนะฮะตามสบาย
<laughs>
เดี๋ยวเราจะขุดไปที่ y เท่าไหร่ดีเนาะ สัก y 15แล้วกันโอเคแต่เราไม่มีพิกัดฮะเราก็จะ
เดา
เดาเอานะครับ
นี่ทำทางขึ้นให้เราแมนยูทางขึ้นไปข้างบนแล้วก็ขึ้นไปข้างบนอีกที
อ้าว
แล้วก็ขึ้นไปข้างบนอีก
แล้วก็เดินมาหาหน่อยดิ
ไปเจอโลก
ทุบมาหาหน่อย ทุบบล็อกมาหาหน่อย
ไม่เห็นชื่อมึงนะเนี่ย
เอาละ เดี๋ยว ชื่อเอาชื่อหายนะฮะจังหวะนี้เดี๋ยวเดินกลับก่อนเดินกลับก่อน เอาเดี๋ยวมาทางไหนวะเนี่ย อ๋อทางบน โอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นโอเค ขึ้น KG Channel อยู่ตรงไหนจ๊ะ
ไหนวะชื่อ อยู่ไหน
ชื่ออยู่ตรงไหน กำลังเดินไป
กูยืนอยู่ที่เดิมเนี่ย
เออเห็นละเห็นละ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเล็กนิดเดียวเอง
เดี๋ยว ขอขุดฐานก่อน ขุดฐานก่อนนะจ๊ะ โอ้โห
เอาหายอีกละ เวียนเลย
เอาลืมไปว่าจะโปรโมท channel ให้ คุณอะไรก็ไม่รู้ จำชื่อไม่ได้อะไร555อะไร อะไรวะ เอมมั้งหรือแอม หรือเอมนี่แหละ <laughs> เอมอะไร555น่ะ อีกกินเนื้อแป๊บสเต็กของเรา
โอ้โหอาหาร
อร่อยจับจ้ะ
ยังไม่หายเลย
โอ้ยแหลกๆชื่อ KG Channel แล้วเราจะเดินไปหาเขานะครับ
ก็ขุดอยู่ดีๆก็เจอ
เจออะไร
เหล็กฮะ
โอ้นึกว่า ได้หมด ที่ไหนละเป็นเหล็ก อยู่กับ YouTube
อยู่กับผู้ชม500กว่าคนนะฮะว้าย โอ้โหผู้ชม40กว่าคน41 คน
โอเคฮะ
อุ้ยเหล็กเยอะว่ะตรงนี้
เราขุดถ่านก่อนนะฮะแต่เหล็กก็ดีเหมือนกันแต่เรายังไม่เจอ
เดี๋ยวใช้ทูมันนี่ไอเทมแล้ว
ไดมอนด์เลยครับหนูใจเย็น ถ้าใช้นี่อยากได้อะไรก็ได้ใช่ไหม
<laughs>
ไม่เป็นไรมันไม่หนุกครับมันไม่หนุกเราต้องผจญภัยแบบ
ปักท็อตกัน มองไม่เห็น
ขุดช้าเอาที่ขุดเหล็กไปเลยอะ
ฮะ
ขุดช้าเกินที่ขุดเหล็กเลย
ใครขุด
ใครล่ะ
อ๋อแมนยูอยู่นี่ไง
ถ้าเรา
เจอละนี่ไง
เปิดเสียงเกมดังมันจะอือๆนะครับ
แมนยูอยู่
เปิดแค่นี้เลย
ใกล้ๆกันนิดนึง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โหลงไปไหนนี่นะ
โอเคต่อขุดต่อ
มา
โอเคขุดต่อกันเลย
ช่วย
ช่วยอันเดียวกันไม่ต้องช่วยก็ได้ KG Channel โอ้ยอะไรเนี่ย
หาทางขึ้น
โอเคครับ ไปต่อกันเลย เดี๋ยวเราทางขึ้นไปแบนอยู่ไหนเนี่ย อันนี้ก่อนก็ได้
นี่
แล้วนี่มันเนี่ยเรามีวิธีฮะ เราจะขุด
นี่ทางขึ้นอยู่นี่
ไหน
นี่
เรายังไม่ขึ้นไง มานี่ก่อน
ไปไหน
มาเราจะลงเหมืองแบบเอาจริงเอาจังกันนะจังหวะนี้ เคตันใช่ไหมตันได้
ไปไกลนะ
ขุดเลยฮะเคจีมาช่วยขุดหน่อยดิ
เดี๋ยวลงไป
โอ้ยตกอะไรเนี่ย มาอยู่ไหนเนี่ยโอเคเดินลงมาแล้วก็จะตก โอเคแล้วเราก็จะขุดไปต่อ ตกตรงนี้ใช่ไหมได้เราก็จะขุด กันต่อเลยเราจะไม่ลงเหมืองให้ดันอย่างนี้มันไม่เท่นะครับ
เดี๋ยวทำทางขึ้นให้
เราจะหาไดมอนด์กันแบบนี้เลยนะครับเจอสัก3 เม็ดนี่จะขอบคุณพระเจ้ามากนะฮะเจอสัก8 เม็ดก็จะโอ้โห น้ำตาจะไหล
ไม่งั้นก็หนึ่งชุดนี่โอ้โห กูกราบเลย
กราบเลยครับมันเกินไปหนึ่งชุดมันต้องเล่นทั้งวันเลยมั้ง
<laughs>
ขอเจอนะครับเพชรหน้า diamond จะไปทำ glowstone จะได้มาทำ redstone comparator เอ้ย
แมนยู
ลาก่อนเดินตกลงมาลาวา อันนี้กูโง่ใช่ไหมเนี่ย แม่งเอ้ย
โอ้ อุตส่าห์ทำรังผึ้ง
ของไปหมดเลย
ต้องไปเก็บของไหมวะเนี่ย
ฐานทั้งหมดเก็บไม่ได้
เอาหินไปอุด
มัน ลงลาวาไปหมดแล้ว โอ้ยปวดหัวมากครับท่านผู้ชม โอ้คลิปนี้ไม่สนุกเท่าไหร่นะฮะโอเค
<laughs> เครียดแล้วฮะ
โอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาแก้ปัญหาคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้ยเซ็งมากเลยโอ้เครียด โอเคจบ ไปแล้ว สิ่งที่ทำมาทั้งหมด